อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
ขอขัดจังหวะด้วยเรื่องราวในตอนที่แล้ว ไฟเตอร์ปริศนาที่ทำคะแนนเป็นอันดับ 2 ในศึก Survival Fight ฮานาซาโนะเอเดน สมัยก่อนเธอเคยฟ้องครูว่าเพื่อนสนิทขโมยของ และถูกตำหนิโดยคนรอบตัวอย่างรุนแรง เอเดนที่ตอนนี้กำลังคลั่งความยุติธรรม พยายามเข้าหายูกะและรันมะ และได้แสดงความสามารถที่สุดยอดออกมาในศึกกับดะดาน
งั้นเหรอ เอเดนเคยเจอแบบนั้นมาก่อน ก็เลยพยายามจะปกครองเซนต์ออเดอร์สินะ
หัวใจของนางกับกาเวลที่เป็นบัดดี้กำลังทรมาน
อยากให้เอเดนกลับมาเป็นคนเดิม อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ แต่มันแปลกๆอยู่นะ
หืม
อธิบายไม่ถูกหรอก แต่รู้สึกแบบนั้นน่ะ
งั้นเหรอ
ตอนเปลี่ยนร่างจากนรก มังกรเทพมานเวจีแวนิตี้โกคูเดสทรอยเยอร์
โรงเรียนเซนต์ออเดอร์คือสถานศึกษาแห่งกฎระเบียบ จะนักเรียนหรือว่าอาจารย์ ใครที่ฝ่าฝืนกฎระเบียบจะต้องถูกลงโทษ ด้วยการพิพากษาที่ไม่มีคำว่าปราณี
พิพากษาคนที่คิดต่อต้านให้หมด และปกครองโรงเรียนนี้สินะคะ
ถูกต้อง ฉันกำลังคิดเรื่องการเผยแพร่กฎระเบียบสมบูรณ์แบบนี้ออกไปนอกโรงเรียนอยู่นะ
ไปนอกโรงเรียน
แต่มันจำเป็นต้องใช้เครือข่าย ที่ใหญ่พอจะถ่ายทอดคำสั่งออกไป
หวัดดีครับ
ยินดีต้อนรับจ้า
ยูกะคุงมีแขกมาหาแน่
เอ๊ะ โห เอเดน มานี่ได้ยังไงเนี่ย
ฉันมีเรื่องจะคุย
ฮะ
รับอะไรดีคะ
ฉันไม่เอา
ไม่เอาหรอ แต่ว่า
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะดื่มชาหรอกนะ
แต่ที่นี่เป็นคาเฟ่นะ
ถ้างั้นข้าสั่งเอง ขอพิซซ่าแบบทุกทีนะ
เราอาหารสักครู่นะคะ
แล้วเรื่องอะไรเหรอ ที่ว่าจะคุยน่ะ
ช่วยเป็นพลังให้หน่อย
ฮะ หมายถึงยังไงอะ
ฉันอยากเผยแพร่แนวคิดผ่านรันกะ channel หน่อยนะจ๊ะ
แนวคิดของเอเดนเหรอ
ผู้ถูกต้องคือผู้ถูกต้องฉันอยากสร้างโลกที่ทุกคนคิดแบบนั้น อยากให้โลกนี้ได้รู้จักความยุติธรรมและกฎระเบียบสมบูรณ์แบบ
ฟังไม่ค่อยจะเข้าใจเลยแฮะ
เรื่องนี้ง่ายมาก แค่ทำให้ผู้ติดตามรันกะ channel ทุกคน ได้รู้จักแนวคิดที่ฉันใช้ที่โรงเรียนเซนต์ออเดอร์ก็พอ
ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่ทำแบบนั้น คือทำไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
ร้านกา channel มีอยู่เพื่อสร้างความสนุกให้กับทุกคน พวกเราตั้งใจกันไว้แบบนั้นน่ะ
พวกเราเหรอ อีกคนคือคาโคกาวะรันมะเหรอ
เออ ก็ฉันกับรันม้าเป็นเพื่อนกันนี่นะ
เคยเป็นเพื่อนมากกว่าละมั้ง
ฮะ
พิซซ่าได้แล้วค่ะ
พวกเราสืบเรื่องของคุณมาหมดแล้ว หลังจากกลายเป็นผู้ใช้ Lost World เขาก็ได้จากท่านยูกะไปค่ะ
จากเพื่อนสนิทกลายเป็นคู่แข่งและกลายเป็นศัตรู ฉันเข้าใจความเศร้าโศกและความโกรธแบบนั้นดี ถ้าโลกถูกปกครองด้วยกฎระเบียบกับความยุติธรรมสมบูรณ์แบบ โศกนาฏกรรมแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น
แต่ว่าฉันไม่ได้เศร้านี่ แล้วก็ไม่ได้โกรธด้วย เพราะรันมาน่ะแกร่งมากๆเลยล่ะ การสู้กับ fighter ระดับนั้น มันทำให้ตื่นเต้นสุดๆไปเลย
แต่พอเขาได้ buddy ชื่อ Destroyer ก็ดูเปลี่ยนไปคนละคนไปเลยนะ
ไม่เปลี่ยนหรอกรันมะก็คือรันมะ หลังจากได้กาก้าเป็น buddy ฉันก็คือฉัน มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ แม้แต่ตอนนี้ฉันกับรันมะก็เชื่อมถึงกันด้วยบัดดี้ไฟ รันมะเป็นเพื่อนคนสำคัญของฉัน เป็นพวกพ้อง
แบบนั้นไม่ใช่เพื่อนหรือพวกพ้องหรอกนะ ทำไมถึงไม่เข้าใจ ทำไมถึงยังทนเฉยได้อีกล่ะ
เอ๊ะ นี่ฉันต้องโกรธหรอกเหรอ ทำไมอะ
ท่านเอเดนคะ
อร่อย พิซซ่าที่นี่อร่อยไม่เคยเปลี่ยนเลยจริง
มิคาโดะยูกะเป็น fighter ที่หัวช้าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ท่านยูกะเขามีแนวคิดของตัวเองนะคะ
คาโคกาวะรันมะ เขาละคิดเหมือนกันหรือเปล่า อุตส่าห์มาถึงที่เลยเหรอเนี่ย ประหยัดเวลาไปได้เยอะ
ใช่แล้ว ท่านรันมะกำลังจะเรียกเธอมาหาอยู่เลย
ต้องการอะไร ฉันว่าจะรับเธอ เข้ามาเป็นมือขวาสักหน่อย
ไงล่ะ ดีใจใช่ไหม ชอบใจก็บอกมาเถอะ
มือขวาเหรอ หมายถึงสามารถสั่งนายได้ ถ้าทำงานพลาดก็ลงโทษได้เต็มที่งั้นสินะ
โอ้พลังลบรุนแรงกว่าก่อนหน้านี้อีกแฮะ
เพราะว่ามีความแค้นกับความเกลียดชังสุมอยู่ในหัวใจของเอเดนนะสิ
ฮานะโซโนเอเดน ตั้งแต่นี้ไปเธอคือพวกพ้องแห่งลอส ผิดแล้ว ตั้งแต่นี้ไปพวกนายคือลูกน้องโดยตรงของฉัน ฉันมาที่นี่เพื่อจะประกาศเรื่องนี้ไง เย้ยว่าไงนะ
เอาแล้วไง
ถ้าแบบนั้นก็จะไม่เกิดผลประโยชน์แบบ win-win นะสิ
มาเพื่อปกครองรันมะงั้นเหรอ น่าสนุกดี
คำพูดของเอเดนทำให้พลังลบของรันมะเพิ่มขึ้นด้วย
ชักอยากรู้แล้วสิว่าจะเพิ่มขึ้นถึงไหนกัน
พิซซ่าอร่อยมากเลย ไปก่อนนะ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ
ฮะ
ถ้ามาสร้างกฎระเบียบอยู่กับฉัน เป้าหมายของนายก็จะบรรลุไปด้วยนะ โห แล้วเธอรู้งั้นเหรอ ว่าฉันมีเป้าหมายอะไร ทำให้ทุกคนรู้จัก Lost World ขยายพลังแห่ง Lost ออกไป แล้วยืนบนจุดสูงสุด จากนั้นก็กลืนกินมิคาโดะยูกะ
เราสืบมาหมดแล้วล่ะค่ะ ว่าท่านคาโคกาวะคิดยังไง
เรียกว่าท่านรันมาเซ่
เธอทำไม่สำเร็จหรอกนะ เพราะมิคาโดะยูกะจะไม่ทำอย่างที่เธอต้องการแน่เลย หมายความว่ายังไง เธอเห็นเขาเป็นศัตรู แต่ทางนั้นไม่ได้คิดเหมือนเธอเลยนะ เธอยังเป็นเพื่อนยังเป็นพวกพ้องของเขาสำหรับมิคาโดะยูกะคาโคกาวะรันมะเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งเท่านั้นไม่จริงหรอก
ไม่ค่ะเป็นความจริงพวกเราเพิ่งได้ยินจากปากเขาเมื่อสักครู่นี้เอง
จะได้ใครเป็นบัดดี้จะใช้พลังของ Lost World หรือเปล่าก็ไม่มีผลต่อมิคาโดะยูกะเลยสักนิดเดียวเจ้ายูกะไม่สนว่าฉันจะใช้ Lost World หรือเปล่าอย่างนั้นเหรอ
เพิ่มขึ้นอีกแล้ว แต่ระดับสูงสุดแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยว ยังเพิ่มขึ้นไม่หยุดเลย มีอะไรเหรอกาก้า
เปล่า
หนวกหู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 เธอจะไปเข้าใจอะไรจะเข้าใจอะไรขออย่างฉันได้เล่า
ท่านรันมากำลัง
โกรธแบบจริงจังเหรอเนี่ย
ฮานาโซโนะเอเดนมีดีแค่นี้เองเหรอเนี่ยเป็นพวกพ้องแห่งลอสไม่ได้หรอก
จงทำตามที่ฉันสั่งลืมมิคาโดะยูกะไปซะตัดใจได้แล้วอย่ามาทำเป็นสั่งฉันกลับไปซะ
ฮะ
ฉันจะขยี้ยูกะด้วยมือคู่นี้ Destroyer
ในที่สุด เวลาที่ข้ารอคอยก็มาถึง
ฮะ
อะ
ท่านเอเดนคะ
นั่นมัน กาก้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Destroyer นี่แก
รันมา
ฮะ ยูกะ มาที่นี่ได้ไง
นี่มัน เกิดอะไรขึ้น
กาก้า มาได้จังหวะพอดี ยูกะ มาสู้กับฉันหน่อยไหม
สู้เหรอ เออเอาสิ
ระวังตัวด้วยนะยูกะ เจ้าเนี่ยมันไม่เหมือนที่ผ่านๆมา
ไม่เหมือนตรงไหนเหรอ
ยังระบุชัดไม่ได้ แต่ข้าสัมผัสได้ถึงพลังที่ไม่ธรรมดา
นั่นสินะ รันมะแกร่งจะตาย ฉันเลยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้สู้กันอีก
เมื่อตอนนั้นฉันบอกยูกะไป ฉันเลิกเล่นเกมเพื่อนแสนดีกับนายแล้ว เดี๋ยวก็คงลืมนายได้เอง แล้วทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ได้ ทำไมถึงสนใจเรื่องยูกะถึงขนาดนี้
นี่ มาเริ่มกันเลยเถอะ
วันนี้ต้องจบเรื่องทุกอย่าง จะต้องขยี้ยูกะที่นั่งยิ้มอยู่ในหัวใจของฉันให้ได้เลยละ
สภามังกรที่มีพลังแห่งเทพถูกอัญเชิญมาที่นี่แล้ว ลูมิไนส์ มังกรมนตรา
จงเปิดประตูแห่งมิติที่พังพินาศออก Luminize Dimension Gate
บัดดี้ไฟ
Buddyfight
หาซื้อการ์ดบัดดี้ไฟท์ได้ที่ร้านการ์ดชั้นนำ ร้านนายอิน ซีเอ็ดบุ๊ค B2S 7-Eleven สาขาที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ kidzandkai.com
Raise the flag
Dragon World
Magic World
Magic World งั้นเหรอ
คราวนี้จะสู้ด้วย Magic World ล่ะ
เปล่าประโยชน์นะ จะใช้ World ไหนก็โค่นฉันไม่ลงทั้งนั้นน่ะละ
Gargantua Dragon Draw Charge and Draw Call เมใจเบิร์ดไปช่องกลาง
ถึงตามีออกโรงแล้วแม่ใจเบิร์ด
โจมตี fighter
จะลุยแล้วนะเบิร์ด นี่แน่
เฮ้ย จงดู นี่คือพลังแห่ง Lost Cover the Flag Lost World Lost Deck จงจุติ Deck Change Lost Vanity Dimension มังกรมารอเวจี Vanity Guy Destroyer
เด็กเชนตอนนี้เลยเหรอ เกิดอะไรขึ้น
อีกฝ่ายเริ่มก่อนแต่ใช้ Lost World turn แรกเลยเหรอเนี่ย
มาแล้วเหรอเดสทรอยเออร์
การโจมตีของฉันจบแล้ว ขอจบ turn
Draw Charge and Draw ขอมังกรมิติ อาโกเนียไปช่องกลาง ไร Destruction พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยจั่วสองใบ skill ของอาโกเนียที่ถูกทำลาย ทิ้งมังกรมิติหนึ่งใบจากมือ เปิดดูการ์ดสี่ใบบนสุดเลือกสองใบขึ้นมือ ที่เหลือเอาเข้า gauge เอาจงสั่นสะท้าน จงหวาดกลัว จงสิ้นหวัง buddy call มังกรมารอเวจี Vanity Guy Destroyer ไปช่องกลาง
เริ่มมาก็ call Destroyer เลย
Call เอ็กซูรารับเอสไปช่องซ้ายอิราเกตดิวเลชั่นไปช่องขวา
ทำลายจนกว่าจะไม่เหลือซาก
เอาละเรามาเริ่มกันดีกว่า
ไรกำแพงแห่งโซโลมอนเรสอิระ
ว่าไงนะ
เท่านี้อิระก็โจมตีไม่ได้แล้ว
เล่นอะไรบ้าๆเดสทรอยเออร์ทำลายเมใจเบิร์ด
จะทำให้ความปรารถนานั้นเป็นจริงเองประตูแห่งมิติ มันสมมาหมด
โอ้ยรอดไปหวุดหวิดเพราะว่า soul guard เบิร์ด
การโจมตีของข้าเพิ่งจะเริ่ม รับไว้ซะ
โอ้คราวนี้เสร็จมันจริงๆแล้วเบิร์ด
Double Attack โจมตียูกาซะ รับเอสจัดการต่อ
แป๊บเดียวเหลือพลังชีวิต4หน่วยแล้ว
รันมาสุดยอดเลย แข็งแกร่งจริงๆ เก่งมากๆเลย น่าสนุกจัง
น่าสนุกงั้นเหรอ
การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มขึ้น ฉันจะโค่นนายด้วย Magic World
มิคาโดะยูกะ
ถึง turn ของฉัน Draw Charge and Draw สวมใส่ ไม้กวาดมังกรเทพกาบรู call เมใจแคทไปช่องซ้าย
มาแล้วจ้าพร้อมลุยด้วยเวทมนต์แคท
เอาเวทมนต์ขึ้นมือหนึ่งใบ ร่าย Examine buddy call กาแกนทัวร์ดราก้อนไปช่องขวา
ดาบเล่มนี้ของข้าไร้เทียมทาน
กำลังรออยู่เลยกากา
ลุยกันเลย กาก้าโจมตีอิระ
ด้วยความยินดี
Link Attack กับเมใจแคทจัดการเดสทรอยเยอร์
ลุยกันเลยเมใจแคท
Link Attack
เลยดีคอติ้ง
บ้าที่สุด
กระเด้งออกมาเลยแคท
เดสทรอยเยอร์ยังอยู่ดีสินะ
กาแกนทัวร์ดราก้อน จีวอทำงาน Change กาแกนทัวร์เบลดเมด
ข้าคือเทพแห่งจอมเวท กาแกนทัวร์เบรดเมส
ไร God Magic First Sign เอา God Magic Next Sense ใน drop zone ขึ้นมือ skill ของกาแกนทัวร์เบลดเมดทำลายลัฟเอส
เมื่อรับเอสถูกทำลาย monster ทั้งหมดในสนามฝ่ายตรงข้ามรับเอสลากพวกมันลงนรกไปด้วย
ยังไม่ได้แสดงฝีมือเลยเมียว
เมใจแคท
ยังไม่ตายสินะ แต่ช่องกลางของฉันมี Destroyer ที่ทำลายด้วย skill ไม่ได้อยู่นะ การโจมตีของนายมาไม่ถึงฉันหรอก
เรื่องนั้นไม่แน่หรอก
ฮะ
ไร God Magic Nexen ยกเลิก skill ของ Destroyer
ว่าไงนะ
skill ของกาแกทัวเบลดเมดทำลาย Destroyer
เป็นไปไม่ได้
แบบนี้ชนะได้แน่ ชนะรันมะได้
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ ตอนนี้ยูกะมีกาแกนทัวเบลดเมดกับกาบรูมที่จะได้รับ double attack เมื่อใช้เวทมนต์จึงโจมตีได้ทั้งหมด 3 ครั้ง และยังทำ5 damage ใส่รันมะได้ด้วย skill ของเบลดเมด ส่วนบนมือก็ยังมีชินกาแกนทัวพานิเชอร์อยู่อีกด้วย
ถึงนายจะมี Vanity Cell ในมือ ก็ทนได้ไม่หมดแน่นอน
พยายามได้ดีนะยูกะ
อ๋อ
ถ้าเป็นฉันคนก่อน ตอนนี้อาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้ แต่ว่าฉัน ไม่สิพวกเรานะ ไม่ใช่ท่านรันมะกับ Destroyer ที่นายรู้จัก
ว่าไงนะ
ตั้งใจดู ตั้งใจฟัง สลักเอาไว้ในดวงวิญญาณ นี่คือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดแบบใหม่
การ์ดนั่น
พอมังกรแค่มาดเวจีวันนี้ที่กอคุดเดสทรอยเออร์
ฮะ มังกรเทพมานเวจี Vanity Goku Destroyer
อ่ะ
กากา
นี้เองเมื่อตอนนั้นเดสทรอยเออร์พัฒนาร่าง
พัฒนาร่าง
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายอีกครั้ง ของมังกรเทพมารอเวจี Vanity Goku Destroyer นั้น สามารถจ่าย2 gauge เพื่อ call ได้เมื่อ monster Lost World ในสนามตก drop zone นอกจากนั้น
ไม่ถูกทำลายด้วย skill จากการ์ดฝ่ายตรงข้าม เลือกการ์ดฝ่ายตรงข้ามไม่เกิน2ใบทำลาย soul ทั้งหมด และส่งการ์ดที่เลือกด้วย skill นี้ไป drop zone
ประตูแห่งมิติทลายนี่คือพลังแบบใหม่ของพวกเรา
กาก้า
เข้า turn ของฉัน Draw Charge and Draw ขออิระไปช่องซ้าย
ไรเฮรุคาเร เรสเดสทรอยเยอร์กับอิระ
เปล่าประโยชน์ นายชนะไม่ได้หรอกคราวนี้จะต้องทำให้ได้ จะสลักความพ่ายแพ้เอาไว้ในหัวใจ ด้วยพลังที่ต่างชั้น Final Blast ไร Vanity Zero Blaster ไม้ตาย Vanity Zero Blaster
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ต้องห่วงข้า
<laughs> เป็นไงยูกะ นี่แหละพลังแห่งลอส พลังของฉันคนนี้
นายนี่สุดยอดจริงๆด้วย
ฮะ
การได้สู้กับ fighter ระดับนาย มันทั้งสนุกแล้วก็ตื่นเต้น ฉันน่ะชอบที่สุดเลยล่ะ
ฮะ
ไว้มาสู้กันอีกนะ รันมา ไปละ
เดี๋ยวยูกะ ฮะ ทำไมล่ะ มันเพราะอะไร ฉันไม่เข้าใจ
เทพมังกรอเวจีวานิตี้โกคุเดสทรอยเยอร์ พลังของเจ้านั่น ประมาทไม่ได้เลย
มิคาโดะยูกะทำไมถึงยิ้มล่ะ
ท่านเอเดน
กลับกันได้แล้ว
Darkness Dragon World ที่เต็มไปด้วยปริศนา มี fighter คนไหนใช้ World นี้บ้างไหมนะอ่ะรู้ละ ตอนต่อไป คุโรอุสุไลศึกแห่งโชคชะตา ไปลุยกันกาก้าบัดดี้ไฟ รันรันบรู
ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ เทพมังกรมานเวจี Vanity Goku Destroyer การ์ดสาย Vanity ที่พัฒนาร่างขึ้นอีกขั้น เมื่อมี monster Lost World ตก drop zone สามารถจ่าย2 gauge เพื่อ call ได้ และเมื่อลงสนามทำลาย soul ทั้งหมดของ monster 2ใบ แล้วส่งตรงไปยัง drop zone ต่อเลย
Monster จะถูกทำลายด้วยการโจมตี ด้วย skill หรือด้วยการจ่าย cost ขอแค่ monster Lost World ตก drop zone ก็ call ได้ทั้งนั้น call ลงสนามในจังหวะเหมาะๆ แล้วล้างสนามอีกฝ่ายไปเลย
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไป